ผีดิบจีน หรือภาษาจีนเรียกว่า เจียงซือ เป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ของลัทธิเต๋าที่เชื่อว่า เมื่อมีคนตายศพจะต้องถูกฝังในบ้านเกิด ในสมัยโบราณการคมนาคมเต็มไปด้วยความลำบาก นักบวชในลัทธิเต๋าจึงทำพิธีปลุกศพให้ลุกขึ้นมากระโดดตามกันเป็นขบวน โดยมีการสั่นกระดิ่งเป็นเครื่องให้จังหวะ ซึ่งถือว่าเป็นพิธีลับ ห้ามให้ผู้คนทั่วไปพบเห็น อีกด้านหนึ่งเชื่อว่าเจียงซือเป็นผีดิบที่อาศัยนอนอยู่ในโลงหรือในถ้ำในเวลากลางวัน และในเวลากลางคืนจะออกหากินด้วยการดูดเลือดของมนุษย์ ผีดิบจีนจะถักเปียยาวๆ สวมหมวก มียันแปะที่หน้าผาก หน้าขาวซีด สวมชุดขุนนางในสมัยราชวงศ์ชิง เคลื่อนที่ด้วยการกระโดด ถ้าจะหนีต้องกลั้นหายใจแล้วผีจะมองไม่เห็น ผีน้ำ ชาวจีนเชื่อกันว่าผีน้ำคือวิญญาณของคนที่จมน้ำตาย ผู้ที่เคยพบเห็นจะกล่าวว่า ผีน้ำจะมีดวงตาสีเขียวคล้ายๆกับตัวนาค บ้างก็ว่าเป็นสาวสวย เนื้อตัวเปียกปอน เชื่อกันว่าผีน้ำจะแพ้ไฟหรือของร้อนๆ ปาเจียวกุย หรือผีต้นกล้วย จะมีลักษณะคล้ายๆกับผีตานีของไทย เป็นผีผู้หญิงสาวสวยสิงอยู่ในต้นกล้วย จะชอบออกมาร้องไห้ตอนกลางคืน บางครั้งก็อุ้มลูกมาด้วย แต่ก็ไม่มีใครรู้ที่มาว่าเหตุใดเธอต้องอุ้มลูกออกมาร้องไห้แบบนี้ แต่ที่แน่ๆชาวจีนเชื่อว่าผีตนนี้ใบ้หวยได้แม่นมาก ยมทูตจีน ตามความเชื่อยมทูตจีนมีอยู่สองตน ตนหนึ่งคือยมทูตขาวหรือไปอูฉัง เป็นยมทูตเพศชาย สวมเครื่องแต่งกายเป็นชุดคลุมจีนโบราณสีขาว สวมหมวกทรงสูง จารึกอักษรที่แปลว่าพบแล้วมีโชค ไว้ด้านหน้าของหมวก ใบหน้าและผิวกายสีขาวซีดดุจซากศพ แลบลิ้นออกมาจากปากยาวถึงคอ ดูแล้วน่าเกรงขาม ดวงตาแสดงความดุดัน ร่างกายสูงชะลูด ในมือถืออาวุธเป็นกระบอง ส่วนยมทูตดำหรือเฮยอู่ฉัง เป็นยมทูตเพศชายเช่นกัน สวมเครื่องแต่งกายชุดคลุมจีนโบราณสีดำ สวมหมวกทรงสั้น ใบหน้าและผิวกายมีสีดำสนิท ร่างกายดูกำยำล่ำสัน ดวงตาและสีหน้าแสดงความดุดัน ในมือถือโซ่ตรวน ล่ามวิญญาณและค้อน ที่เอวเหน็บลูกคิด อันเป็นสัญลักษณ์แห่งการคิดคำนวณในบุญและบาปของเหล่าวิญญาณ ชาวจีนเชื่อว่าหากใครเห็นยมทูตทั้งสอง แสดงว่ากำลังจะมีคนในตระกูลเสียชีวิต ตำนานนางในภาพวาด นานมาแล้วมีราชบัณฑิตหนุ่มแห่งราชวงศ์ถัง ได้ตกหลุมรักภาพวาดหญิงสาวที่มีนามว่าชิงชิง ถึงขั้นอยากได้เป็นภรรยา เขาจึงตัดสินใจซื้อภาพนั้น เมื่อนำกลับบ้านเขาก็เฝ้าเรียกชื่อชิงชิงของเธอทุกวัน จนกระทั่งวันที่หนึ่งร้อยริมฝีปากสีแดงในภาพก็เปล่งเสียงตอบมาว่า ค่ะ แล้วหญิงสาวก็ก้าวออกจากภาพ นับจากนั้นทั้งคู่จึงเป็นสามีภรรยาและครองรักกันจนมีบุตร แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไป ลูกของเขาอายุได้สองขวบ ราชบัณฑิตหนุ่มก็ถูกเพื่อนยุยงว่าภรรยาตนนั้นอาจเป็นปีศาจ เขาจึงหวาดระแวงและยืมมีดอาคมจากเพื่อน ตกดึกจึงใช้มีดแทงนางจนนางร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าเสียใจ พร้อมกับกล่าวว่า ในเมื่อท่านยังระแวงสงสัยในตัวข้า ข้าก็คงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว และข้าจะนำลูกกลับไปด้วย จากนั้นนางก็กลับเข้าไปในภาพพร้อมลูก และไม่ว่าราชบัณฑิตหนุ่มจะเรียกนางอีกกี่ร้อยกี่พันครั้ง ก็ไม่มีคำพูดออกมาจากภาพนั้นอีกเลย ตำนานปีศาจเหนียน เล่ากันว่าประเทศจีนในสมัยโบราณมีปีศาจประเภทหนึ่งที่เรียกว่าเหนียน หัวมีขนรุงรัง มีนิสัยดุร้าย อาศัยอยู่ในทะเลลึกเป็นเวลายาวนาน ทุกปีเมื่อถึงวันสิ้นปี มันจะขึ้นมาทำร้ายผู้คนและสัตว์เลี้ยง ดังนั้นผู้คนในหมู่บ้านต่างก็พากันไปซ่อนในหุบเขาลึก แต่ปีหนึ่งมีชายชราในหมู่บ้านตั้งใจว่าเขาจะต้องกำจัดปีศาจเหนียนให้ได้ เที่ยงคืนคืนนี้ปีศาจเหนียนก็ปรากฏตัวออกมาเช่นเคย แต่ครั้งนี้มันพบว่าในหมู่บ้านเงียบผิดปกติ มีเพียงบ้านหลังหนึ่งที่มีกระดาษสีแดงแปะอยู่เหนือประตู และในบ้านยังมีเทียนสว่างไสว เมื่อเห็นแบบนั้นมันก็กลัวจนตัวสั่น แต่ทันใดนั้นมันกลับพุ่งเข้าใส่บ้านหลังนั้นอย่างโกรธแค้น แต่แล้วก็ต้องพบกับเสียงประทัดที่ดังสนั่นหวั่นไหว มันร้องโหยหวนด้วยความกลัวแล้วก็เผ่นหนีไป นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านก็รู้ว่าปีศาจเหนียนกลัวสีแดง แสงไฟและเสียงประทัด ดังนั้นในทุกวันสิ้นปีจึงมีการแขวนโคมสีแดงและจุดประทัดกันสนั่นหวั่นไหว ซึ่งเป็นที่มาของประเพณีในวันตรุษจีนนั่นเอง